ไม่เป็นที่ปรึกษาให้เป็นที่ปรึกษาให้
อ๋อที่ปรึกษาขอโทษ
หรือไม่ท่านนายกบอกว่าเอ้ามอบหมายให้ผมช่วยคิดหน่อยได้ไหม
อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะยุคปัจจุบันมันยุคนิวมีเดียนะคนไทยไม่โง่หรอกนะครับยุคสื่อใหม่นะครับหลังจากที่เสื้อแดงโผล่ไปสิ่งที่ตามมาภาพเก่าๆคลิปวิดีโอเก่าๆของคนเสื้อแดงโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดกระแส fever ที่ทักษิณคาดหวังว่าจะเกิดการ fever มีรูปทักษิณเต็มไปหมดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ กลับกลายเป็น แห้ว นั่นก็สงสารทักษิณ โดนคนใกล้ชิดหลอกลวงจากวันนั้น จนถึงวันนี้สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับนิวมีเดียหรือสื่อใหม่สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ วันนี้ผมเดินทางนะครับประเด็นที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของการเคลื่อนไหวของทักษิณ นะครับชินวัตรคราวนี้ไม่ใช่มาคนเดียวมาทั้งครอบครัวทำหลายอย่างไม่ว่าทำระบบ AR บอกว่าจากจะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นะครับทักษิณมีเจตนาอะไรในช่วงระหว่างนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวของทักษิณครั้งนี้เนี่ยนะครับ ยังส่งผลทำให้ เกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองอย่างไรบ้างฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะเห็นการเคลื่อนไหวจากนั้นเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
อยากให้ ทุกครอบครัวครับ จะทุกข์จะสุขอะไรก็แล้วแต่ วันสงกรานต์เป็นวันครอบครัว หันหน้าเข้าหากันมีเวลาใช้เวลาหาความสุขด้วยกัน แล้วปรับทุกข์ทั้งหลายแล้ววางยุทธศาสตร์ในการจะฟื้นจากทุกข์ให้ได้ นะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกคน พ้นทุกข์พ้นภัยพ้นเรื่องของ โรคระบาดทั้งหลายเจอสิ่งที่ดีๆ ในปีใหม่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ค่ะถึงบอกต้องตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ
ถูกต้องครับ ตั้งเลยครับ
ซึ่งพี่โทนี่พร้อมที่จะมาเป็นหัวหน้าทีมเหรอคะ
ครับ ไม่เป็นที่ปรึกษาให้เป็นที่ปรึกษาให้
อ๋อที่ปรึกษาขอโทษ
หรือไม่ท่านนายกบอกว่าเอ้ามอบหมายให้ผมช่วยคิดหน่อยได้ไหมแล้วก็ให้คนทุกหลายเนี่ยมาเป็นกรรมการผมด้วย เอาเลย
อืม
เอามาเลยผมทำให้ผมยินดีได้ถึง
แล้วคุณโทนี่บอกว่า
ถามได้ถึง
ใช่ค่ะคุณโทนี่บอกว่าจริงๆพูดไว้ตั้งแต่ตอนปีใหม่ไหมที่บอกว่าอยากจะกลับประเทศไทยแล้วก็ว่าอยากจะกลับภายในปีนี้ตอนนี้ยังมีความหวังที่จะได้กลับ ประเทศไทยภายในปีนี้อยู่หรือเปล่าคะ
คือ ผมยังไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเพราะมันเป็นประเด็นก็สรุปแล้วว่า <laughs> ที่พูดไว้ยังไงเนี่ยก็ยังไม่ได้ใจก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
หากนำปรากฏการณ์มาวิเคราะห์นะครับก็เห็นว่าทักษิณเนี่ยเขาออกมาเคลื่อนไหว นะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ไทย นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าพาลูกพาหลาน นะครับแล้วก็พายิ่งลักษณ์ชินวัตรนะมาอวยพรปีใหม่ ยิ่งลักษณ์ก็ได้โพสต์ข้อความนะทาง Facebook บอกว่าขออวยพรปีใหม่อยากจะให้เลือกตั้งไวๆนะครับในขณะที่มีการทำแอปพลิเคชันขึ้นมาเรียกว่า AR นะครับสามารถถ่ายรูปกับทักษิณได้ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเพื่อที่จะสามารถเอาไปโชว์บนโปรไฟล์ว่าได้ถ่ายรูปกับทักษิณ นะครับซึ่งก็มีกลุ่มนักวิชาการสื่อนะซึ่งเคยร่วมกับพรรคไทยรักไทย มาก่อนนะก็เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มแคร์นะฮะก็มีการออกมาเคลื่อนไหวหลายต่อหลายครั้งกล่าวนี้โผล่มาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นทักษิณบอกว่าอยากจะเป็นที่ปรึกษา นะครับแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เพราะปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนั้นไม่ดีนะฮะทักษิณจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับเรื่องของลูกสาวอย่างอุ๊งอิ๊ง นะฮะที่ถูกตั้งคำถามว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะฮะทักษิณก็บอกว่าไม่ฝันที่ลูกจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็บอกว่า ลูกไม้นั้นหล่นไม่ไกลต้นนะแล้วก็อุ๊งอิ๊งนั้นติดตามผลงานทำงานกับ ทักษิณมาโดยตลอดนะก็อนาคตก็ไม่คาดหวังหรอกที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ย้ำนะว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหากนำมาวิเคราะห์นะก็บอกอ้าวปีใหม่ทักษิณก็มาอวยพรธรรมดาไม่มีอะไรหรอก นะเป็นเรื่องปกติทักษิณมาตลอด นะครับแล้วก็เรื่องนี้นะไม่น่ามีอะไรไปมากกว่านั้นแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองต่างกันโดยสิ้นเชิง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับการเคลื่อนไหวของทักษิณครั้งนี้นะครับประการแรก สงสารเขา สงสารเขาอะไรคือเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เขาพูดมาหลายรอบนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เคยให้คำตอบนะครับบอกว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องมาใช้ทักษิณ สำหรับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจก่อน นะครับ ปัญหาเศรษฐกิจปัจจุบันนี้มีปัญหาทั่วโลกไหมมีปัญหาทั่วโลกอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทั่วโลกไหมเพิ่มขึ้นทั่วโลก นะครับ แล้วปัญหาในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศหลักเลยล่ะที่สร้างปัญหาปัจจุบันนี้ที่ทำให้เกิด เขาเรียกว่าอัตราเงินเฟ้อตลาดหุ้นปั่นป่วนสภาวะเศรษฐกิจปั่นป่วนไปทั่วโลก นะครับสาเหตุหลักๆอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะปัญหามันมาจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกัน เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่ส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจนะครับตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับยิ่งไปยุนะครับยูเครนให้เกิดสงครามขึ้นมาสิ่งที่ตามมาก็คือมีการขึ้นราคาน้ำมันก็เดือดร้อนกันไปทั่วโลก นะครับสิ่งเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นแหละนะครับในประเทศไทยแก้ไขปัญหาอย่างไร การไม่ให้ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นประเทศไทยใช้วิธีการนะครับไปกู้ยืมเงินเพื่อทำการพยุงน้ำมันดีเซล นะครับไม่ให้เกิน30 บาทต่อลิตร นี่คือประเทศไทยทำอยู่ นะครับได้ผลไหมก็ได้ผล นะครับขณะเดียวกันก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 จะติดอย่างต่อเนื่องในระหว่างนี้ก็ตามนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยกำลังดำเนินเดินอยู่ ส่วนนั่นหมายความว่าปัญหาเศรษฐกิจ เขาทำอะไรก็ทำการเยียวยาทำการช่วยเหลือประชาชนโดยจ่ายทางตรงไม่ได้จ่ายทางอ้อมจ่ายทางตรงก็คือจ่ายให้กับประชาชนตรงๆตามโครงการประชารัฐ นะครับคนละครึ่งนะแล้วก็จ่ายเงินเยียวยาต่างๆนะแล้วก็เป็นเงินอุดหนุนที่ช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรโดยตรงทั่วหน้านะนี่ก็ทำไปแล้ว ถามว่าปัญหาเศรษฐกิจถ้าเราไปเทียบกับสหรัฐอเมริกาซึ่งหนักสุดในรอบ40 ปีเนี่ยสหรัฐหนักกว่าเยอะนะครับในหลายๆประเทศหนักกว่าเยอะในประเทศไทยถือว่าโอเคนะไปได้อยู่สบายๆ นะครับเดือดร้อนจากอะไรจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาแหละนะครับโรคระบาดที่เกิดขึ้นติดต่อกัน2 ปีมีผลกระทบไหมมีผลกระทบนะครับแต่หนักเท่ากับต่างประเทศไหมก็ไม่หนักเท่ากับต่างประเทศยังคงอยู่ได้ไหมอยู่กันได้นะครับดูจากอะไรฮะจำนวนตัวเลขคนฆ่าตัวตายนั้นน้อยลงนะลองดูวิธีการดูแล้วก็ปัญหาเรื่องของ IMF นะฮะก็ประเมินว่าประเทศไทยยังอยู่ในสถานะที่มั่นคงนะครับแล้วก็การแก้ปัญหาของรัฐบาลใช้วิธีการแจกตรงจ่ายตรง นะครับไม่ใช้วิธีการเอาเงินเหล่านั้นไปสร้างถนนต่างจากพรรคการเมืองอื่นนะครับที่โดนทุจริตคอร์รัปชันนะครับเนื่องจากเอาเงินส่วนนั้นไปทำการทุจริตจ่ายทางอ้อมแล้วก็มีการหักค่าคอมมิชชั่น จึงเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เกิดการถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนเรื่องของอุ๊งอิ๊งทักษิณบอกว่าก็เหมือนพ่อนะที่ผ่านมาทั้งพ่อทั้งน้อง นะครับก็สุดท้ายปลายทางเนี่ยนะฮะก็ต้องเป็นผู้ต้องหาหลบหนีนะครับต่างประเทศณปัจจุบันไปอยู่ที่ ดูไบไปอยู่ที่อังกฤษ นะฮะเป็นดินแดนที่เขาเรียกว่า มีค่าครองชีพสูงเป็นอันดับต้นๆนะของโลกเลยทีเดียว นะครับเรื่องของอนาคตของอุ๊งอิ๊งตอนนี้ทุกคนชัดเจนนะตระกูลชินวัตรกับเพื่อไทยก็คงเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันนะประธานที่ปรึกษาของเพื่อไทย ก็คืออุ๊งอิ๊งลูกของทักษิณนะและคราวนี้อุ๊งอิ๊งก็ไปถ่ายรูปนะ เดินทางขณะที่มีการไลฟ์สดอุ๊งอิ๊งก็มีการถ่ายรูป นะครับอยู่กับทักษิณด้วยก็คงเป็นคำตอบไปแหละนะฮะก็เป็นพรรคการเมืองของตระกูลไหนก็คงเป็นคำตอบคงแก้ปัญหาได้ไหมคงแก้ปัญหาไม่ได้มันไม่ใช่เป็นระบบการเมืองละ เป็นเรื่องของธุรกิจการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว นะครับประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่ง นะครับเรื่องการถ่ายภาพ AR เนี่ยก็คือถ่ายภาพสแกนเสร็จเรียบร้อยก็ไปถ่ายภาพรูปตัวเองเนี่ย นะครับทักษิณหวังอะไรหวังจะให้เกิด fever ปลุกกระแสทักษิณก่อนหน้านี้เขาทำอะไรนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาให้มีการจัดการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงวันที่ 10 เมษายน นะครับว่าเสื้อแดงเกิดการชุมนุมขึ้นมาทำพิธีศพนะคิดถึงคนเสื้อแดงมีการชุมนุมไปไปมามากลุ่มเสื้อส้มก็ชุมนุม นะฮะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยผนวกบวกกันเป็นทัพหลวงของเขาแล้วปรากฏว่าไปก่อเหตุทำอะไรทราบไหมฮะ ไปวางระเบิดไปปาระเบิดบ้านนายกรัฐมนตรี นะครับส่งผลทำให้อะไร ส่งผลทำให้ถูกจับกลุ่มนะฮะแล้วก็ศาลไม่ให้ทำการประกันตัวนะครับนี่ก็คงเป็นคำตอบฮะทำไมก็ทำในช่วงเวลานี้ล่ะสาเหตุที่เขาทำช่วงเวลานี้เพราะกำลังมีการเลือกตั้งนะครับผู้ว่ากรุงเทพมหานครและคราวนี้พรรคเพื่อไทย ได้มีการส่งคนลงสมัครเลือกตั้งด้วยนะครับการส่งคนลงสมัครเลือกตั้งน่าสนใจนะครับ นะฮะน่าสนใจตรงที่ว่าการปลุกกระแสเสื้อแดงการปลุกกระแสทักษิณก่อนการเลือกตั้งนะฮะก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่หาเสียงขออภัยฮะลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมประชาชนเพื่อไทยก็บอกว่ามีนัยยะนะผิดกฎหมายคณะกรรมการการเลือกตั้งเจตนาลงหาเสียงนะคราวนี้ทักษิณเอาบ้างอุ๊งอิ๊งไปด้วยนะครับที่สำคัญพินทองทาลูกสาวก็พาครอบครัวไปด้วยยิ่งลักษณ์ก็โผล่ด้วย นะฮะหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะยุคปัจจุบันมันยุคนิวมีเดียนะคนไทยไม่โง่หรอกนะครับยุคสื่อใหม่ นะครับหลังจากที่เสื้อแดงโผล่ไปสิ่งที่ตามมาภาพเก่าๆคลิปวิดีโอเก่าๆของคนเสื้อแดงโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดกระแส fever ที่ทักษิณคาดหวังว่าจะเกิดการ fever มีรูปทักษิณเต็มไปหมดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ กลับกลายเป็น แห้ว นั่นก็สงสารทักษิณ โดนคนใกล้ชิดหลอกลวงจากวันนั้นจนถึงวันนี้สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับนิวมีเดียหรือสื่อใหม่สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ